พัดนั่งก่อนพัดนั่งก่อน
อย่านะอย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่งนะ
วันที่ไปเจอเขาอะเขาบอกว่าเขาแย่ร้องแย่
ให้ร้องเพลงก่อนนะลูก
ไม่ไม่อยากให้พัด
รู้ไหมครับ
ที่บ้านอาจารย์ป้า
เอามามา พัดอย่าเพิ่งเป่านะลูกห้ามนะ
ฮะ
เอานะลูก
เขาร้องแย่
เอาเก่งต้นเสียงเลย
ไม่ไม่ไม่จุกข้างในก่อนเนาะ
เออนั่นน่ะสิ
แล้วก็ไม่นึกว่าเขาจะเข้าโรงพยาบาลไปเลย
จานหุบปากหน่อยจ้า
จ้า
จะล้อมเลยเนาะ
ฉันจะหุบ
เราช่วยติดนี่ให้
จานครับหุบปากหน่อยได้ไหมครับ
นะ
หุบปากหน่อยได้ไหมแกอ้าปาก
เอาตากล้องหลายๆกล้อง เอามาเร็ว
เอาหน้าเข้ามามองไม่เห็น
เอากี่รอบกี่รอบสองรอบ
เอาหน้าเข้ามาอีก
สองรอบสองรอบ
สองรอบ
ครับอ่ะ ยังมีอีกสองก้อน
เอาเก่ง
เออสองท่าน
หนึ่ง สองอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อน
อ่าเดี๋ยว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 ยังจุดไม่ครบยังจุดไม่ครบ
อ่าสองก้อนเดี๋ยวค่อย
สีเค้กเลยเหรอมีอันนับใหม่สองสาม
เออ
เออ
เออนั่น
อ้าว
อืม
เสียงอ้าว
อ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหนูไม่ต้องดับลูกอันนี้ด้วย
อย่าเพิ่ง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 
อ่าอย่าเพิ่งนะลูกอย่าเพิ่งเป่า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 
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ร้องเพลงก่อนร้องเพลง
อ้าว
อย่าเพิ่งเป่าฮะเป่า
ก่อน
หนึ่ง
ร้องเพลงก่อน
สอง
ร้องเพลงก่อน
สาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy Birthday ก่อนลูก Happy
รอบนึงยัง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
เอาเป่า
เออเปล่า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 
ไอ้แก่มันงงเลย.